เรามาเรียนหน่วยเรียนรู้ที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สองพุทธสาวกชาดกนะคะแล้วก็พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง ก็คือคนที่ทำความดี นะพุทธสาวกพุทธเจ้านิทานชาดก นะ มีนิทานชาดกอันนี้ก็เกี่ยวกับชาดกเรื่องเล่านะคะ เรื่องเล่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องผังสาระการเรียนรู้ อาจจะนี้พุทธสาวกคือใคร ก็เป็นสาวกของพุทธเจ้านี่แหละนะคะเป็นสาวกของพุทธเจ้า พุทธสาวกเนี่ยหน้า24ลูกหน้า24มีเนื้อเรื่องให้ดู นะพุทธสาวกของพุทธเจ้าเนี่ย มีบทบาทสำคัญก็คือเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างของพุทธศาสนิกชนที่จะต้องปฏิบัติตาม นะ อันนี้ก็คือพระโสณโกสิวิสะโกริวิสะนะพระโสณโกริวิสะ อันนี้เป็นสาวกของพุทธเจ้าที่เดินทางไปเผยแผ่พุทธศาสนานะคะก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาได้อุปสมบทให้นะคะ พระ โสณโกริวิสะเนี่ยนะดูในรูปภาพนะคะ ในรูปภาพเนี่ยพุทธเจ้าเนี่ยเขาประทานโอวาทให้กับพระโสณโกริวิสะเนี่ยในสมัยพุทธกาลเลย นะคะได้เข้าเฝ้าพุทธเจ้าเนี่ยก็เกิดความเลื่อมใส แล้วก็อุปสมบทเป็นพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา นะคะอันนี้ก็ เขาเรียกว่า เป็นสาวกของพุทธเจ้าเลยนะปฏิบัติตาม ก็คือเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา อันเนี้ย นะศึกษาพระธรรม แล้วก็ ประกอบ คุณงามความดีความเพียรอย่างหนักเลย ร่างกายได้รับความลำบาก แต่ก็ พระโสณโกริวิสาเนี่ยตอนแรกเขายังไม่บรรลุธรรมได้นะ เขาท้อแท้มากเลย เขาคิดจะลาสิกขาลาสิกขาก็หมายถึงว่า ออกจากพระแล้วนะจะไปแล้ว นะไม่เป็นแล้วพระเนี่ย เพราะว่า เขาท้อแท้แล้ว เหมือนเราเนี่ยท้อแท้ นะ พุทธเจ้าทราบแล้ว เพราะว่าพุทธเจ้าเนี่ย มีญาณ ทราบวาระจิตของพระโสณโกริวิสา ก็เลย เขาเรียกว่า อุปสมบท ให้แล้วก็ให้ปฏิบัติธรรม ให้ปฏิบัติธรรมความเพียร นะ ให้ปฏิบัติธรรม แล้วก็ เขาบอกว่าให้เปรียบเหมือนกับสายพิณที่มันหย่อนนะ แล้วเราก็ต้องพยายาม เหมือนกีตาร์เนี่ยมีสายใช่ไหมก็ต้องพยายาม ขันให้มันตึงๆไว้แต่ไม่ให้มันหย่อนเกินไปไม่ให้มันตึงเกินไปให้เขาเรียกว่ายึดปฏิบัติทางสายกลาง นะคะทางสายกลาง พอปฏิบัติได้แล้วสติปัญญามีแล้วความเพียรสม่ำเสมอแล้วพระโสณโกริวิสะก็ ปฏิบัติได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย นะคะเขาปฏิบัติตามแนวทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าบอกให้ปฏิบัตินะคะก็เลยยกย่องให้เป็นผู้เลิศในความด้านปรารภความเพียรในพุทธศาสนาเลย นะพระโสณโกริวิสะเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ได้ พุทธเจ้าก็ต้องพยายามนะคะพยายามที่จะให้ ฟังโอวาทของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามแนวทางที่ให้ปฏิบัติ เขาก็ปฏิบัติได้ นะพระโสณโกริวิสะเนี่ย ดูในรูปภาพมีอยู่หน่อยนึงมุมขวามือเห็นไหมคะ ท่านก็ไปเข้าเฝ้าพุทธเจ้าเห็นไหม พุทธเจ้าก็เผยแผ่พุทธศาสนา นะคะ ทีนี้ลองมาดูซิว่า พุทธสาวก อ่านสถานการณ์ อ่านสถานการณ์ซิแล้วตอบคำถามให้ได้ว่า อ่านแล้วเนี่ยเราจะตอบได้ไหม มงคลเนี่ย ตั้งใจฝึกซ้อมกีฬาเพื่อต้องการเป็นผู้ชนะ ก็เหมือนกับพระโสณโกริวิสะเนี่ย เขาก็ปฏิบัติ เห็นไหมคะก็เหมือนเนี่ยเหมือนมงคลเนี่ยตั้งใจฝึกซ้อมเหมือนกันเลยนะคะเขาสนใจแต่ว่าฝึกซ้อมร่างกายไม่ได้หยุดพักเห็นไหมคะร่างกายก็ไม่ได้หยุดพักเลยเมื่อถึงวันแข่ง มงคลก็มีอาการอ่อนเพลียไม่สามารถลงแข่งขันได้แล้ว เห็นไหม ก็เหมือนพระโสณโกริวิสาเนี่ย ศึกษาพระธรรมทำทุกอย่าง จนร่างกายเนี่ย อ่อนล้าเห็นไหมคะได้รับความยากลำบากแต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ก็เหมือนมงคล ฝึกซ้อมจนไม่ได้หยุดพัก พอถึงวันแข่งมีอาการอ่อนเพลียแข่งไม่ได้แล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็คือมงคลไม่สามารถแข่งขันกีฬาได้ เห็นไหมคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมงคลเนี่ยไม่สามารถลงแข่งขันกีฬาได้ สาเหตุของปัญหาล่ะ สาเหตุทำไมเขาถึงแข่งขันไม่ได้อ่ะก็ฝึกซ้อมหนักเกินไง เห็นไหมคะก็ฝึกซ้อมหนักเกินไปร่างกายจะรับได้ นะฝึกซ้อมหนักจนเกินกว่าที่ร่างกายจะรับได้เห็นไหม ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนมงคล จะแนะนำมงคลว่าอย่างไร ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนมงคลนักเรียนจะแนะนำเขาว่ายังไง แนะนำว่ายังไงเหมือน
ซ้อมให้พอตัว
ฮะ แนะนำว่ายังไงคะ เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าก็แนะนำพระโสณโกริวิสะเหมือนกัน เห็นไหม เขาก็แนะนำให้ ปฏิบัติธรรมนะ อย่าปฏิบัติเขาเรียกว่าอย่าปฏิบัติธรรมเกินไปเกินที่ร่างกายเนี่ย มันจะรับไหว ให้ปฏิบัติแบบ ไม่ต้องตึงหรือหย่อนเกินไป นะให้ปฏิบัติยึดทางสายกลาง ถ้าเราเป็นเพื่อนนักของมงคลเราจะแนะนำมงคลไว้ยังไง แนะนำว่าไงคะ
ฝึกซ้อมบ้างพักบ้าง ไม่งั้นร่างกายจะอ่อนเพลีย
แล้วก็บอกว่าอะไร ให้ฝึกซ้อมแต่พอดี ไม่มากไม่น้อยเกินไปใช่ไหมให้มันเหมาะสมกับร่างกาย ของเราเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาอย่าไปฝึกซ้อมมาก เกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะให้ฝึกซ้อมแต่พอดี นี่เห็นไหมอ่ะเขียนได้ยังอ่ะ เขียนได้ยัง ปัญหาที่เกิดก็คือมงคลไม่สามารถลงแข่งขันกีฬาได้ใช่ไหม เขียนยังสาเหตุของปัญหาก็คือ ฝึกซ้อมหนักเกินกว่าที่ร่างกายจะรับได้นะใช่ไหมเนี่ยฝึกซ้อมหนักมาก ร่างกายรับไม่ไหว ใช่ไหมถ้าเราเป็นเพื่อนมงคลเราก็ต้องบอกว่าฝึกซ้อมแต่พอดีสิใช่ไหม ไม่มากไม่น้อยเกินไปให้มันเหมาะสมกับร่างกายเรา เนี่ยแค่นี้จบเห็นนะ เนี่ยเราก็ได้แล้วข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตอบไม่ถูกนะ ตอบได้ว่า วิเคราะห์ข้อที่สองสิ วิเคราะห์ข้อที่สองวิเคราะห์ข้อคิด จากการศึกษาประวัติของพระโสณโกริวิสะเนี่ยเราจะเสนอแนวทาง ไปปฏิบัติได้ยังไงนักเรียนเนี่ยต้องนำไปปฏิบัติอยู่แล้ว ถามว่านักเรียนจะปฏิบัติอย่างไรข้อคิดที่ได้จากประวัติของพระโสณโกริวิสะเนี่ย นักเรียนคิดว่านักเรียนจะ ได้ข้อคิดอะไรจากเขา ได้ข้อคิดอะไรบ้าง ได้ข้อคิดอะไรคะ เขียนได้ยังไงเนี่ย นักเรียนเขียนได้ไหมเนี่ย เขียนได้ไหมคะ อ่ะ นักเรียนเขียนได้ไหม
ครูคะ โทษนะคะพอดีเมื่อกี้ลมมันพัดไอ้ตอนมันไม่รู้ว่าหน้าที่เท่าไหร่คะ
<laughs> หน้า25สิลูก
ได้25ลูก ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จะเสร็จฉันเขียนจะเสร็จ ถามได้เลยลูกถามได้เลยแหมต้องให้แม่ถามเนี่ย1.1ลูก 1.1 นักเรียนอ่านแล้วว่าไงคะมงคลปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มงคลไม่สามารถลงแข่งขันได้ใช่ไหม
ครูครับผมทำเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเราถูกปะล่ะ
ครับ
มงคลเป็นไงคะ มงคลไม่สามารถใช่ไหม
ไม่สามารถลงแข่งได้ครับ
ไม่สามารถลงแข่งได้ ไม่สามารถลง แข่งขันได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเขาไม่สามารถที่จะลงแข่งขันได้แข่งขันอะไรต้องเขียนกีฬาด้วย แข่งขันกีฬา แข่งขันกีฬาได้นะคะต่อไป ถามว่าแล้วสาเหตุของปัญหามันคืออะไร
เพราะว่า
สา เหตุของปัญหาก็คือฝึกซ้อมหนักเกินไปใช่ไหม
ฝึก ซ้อมหนักเกินไปหักโหมเกิน
ฝึกซ้อมหนักเกินไป ฝึกซ้อมหนักเกินไปนะคะ ฝึกซ้อมหนักเกินไป ก็ร่างกายรับไม่ได้ละต่อไปเอาสั้นๆก็ได้1.3 ถ้าเป็นเพื่อนของมงคลนักเรียนจะ เตือนเขาว่ายังไง
ให้ฝึกให้พอดีให้มันเหมาะสมกับร่างกายว่าร่างกายเรา
แนะนำ
บอกหมอว่าจะฝึกซ้อมจนถึงตอนไหนร่างกายเราถึงจะพอดีครับ
บอก ตัวเองฝึกซ้อมให้มันพอดีใช่ไหม ให้ฝึกซ้อมแต่พอดี
โอ้ยนั่นมันผู้หญิงแล้วครูก็อี อย่างเงี้ย
เองก็บอกให้ฝึกซ้อมแต่พอดีดิไม่มากไม่น้อยเกินไปอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่มาก แล้วก็ไม่น้อย เกินไป เนี่ยเราก็ต้องบอกเขาฝึกซ้อมไม่มากไม่น้อยเกินไปให้มันเหมาะกับร่างกายตัวเองดิ ใช่ไหม เนี่ย มีสถานการณ์แบบนี้เราต้องทำได้นะเดี๋ยวเวลาเขาสอบออกมีสถานการณ์มาให้อ่านแล้วให้ตอบก็ต้องทำได้เนาะอ้าวต่อไป ข้อที่สองใหญ่ ข้อที่สองใหญ่เนี่ยเขาวิเคราะห์ข้อคิด ที่นักเรียนได้จากพระโสณโกริวิสาก็คือ จะกระทำสิ่งใดก็ต้องยึดหลักทางสายกลางถูกไหมคะเพราะว่าพระโสณโกริวิสาเนี่ยก็ถือปฏิบัติตามแนวทางสายกลาง จนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นจะกระทำนะคะ จะกระทำ สิ่งใดนะจะกระทำสิ่งใดเนี่ย ก็ต้องยังไง ควรยึด
ครูครับ
ควรยึด
ครูครับ
ครับหลัก
ครูครับ
ว่าไง
พระอรหันต์คืออะไรครับ
ฮะ
พระอรหันต์คือยังไงอะครับ
พระอรหันต์ พระอรหันต์ก็พุทธเจ้าไง
ครูคะช่วยบอกได้ไหมคะว่าเปิดหน้าที่เท่าไหร่คะ
ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ไงคะลูกว่าล่าหน้า25ไง25ค่ะ25เปิดยางเห็นยาง แสดงว่าไม่ได้เขียนเลยสิ เมื่อกี้เขียนยังอะ
หนูจำได้อันนี้เขียนไปแล้วค่ะ
มงคลเขียนไปยังอะ ต่อไปก็ข้างล่างไงคะข้างล่างไงคะข้อที่2ใหญ่ข้างล่างเห็นไหม ข้อคิดที่ได้จากการศึกษาประวัติพระโสณโกริวิสาเนี่ย เห็นยัง มันจะมีแบ่งสองข้างเนี่ยที่มีลูกศรชี้ไปแนวทาง
เขียนแล้วค่ะ
การปฏิบัติเพราะฉะนั้นจะกระทำสิ่งใดก็ต้องยึดหลักอะไรคะ ยึดหลักทางสายกลาง ยึดหลักทาง ยึดหลักทางสายกลาง ยึดหลักทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ไม่ตึง ไม่ตึงและไม่หย่อนเกินไป อันนี้นะคะไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อนเกินไป ทางสายกลางเนี่ย เพราะฉะนั้นแนวทางที่เราจะนำไปปฏิบัติได้ นะคะ แนวทางที่เราจะนำไปปฏิบัติได้เนี่ย เราจะ เอาอะไรไปปฏิบัติมั่ง อันนี้แบ่งครึ่งลูกศรชี้มา แบ่งครึ่งว่า เราจะนำแนวทางไปปฏิบัติ เราจะนำแนวทางไปปฏิบัติอะไรบ้างข้อคิดที่ได้ก็คือ มันประกอบความเพียรรู้จักปรับตัวมีความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป เอาเขียนเลย ผลที่ได้จากการปฏิบัติก็คือสามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จตามความตั้งใจจบ ตรงนี้คือพุทธสาวก นะคะ อีกข้างหนึ่งก็คือ มันประกอบความเพียร รู้จักปรับตัว แล้วก็มีความพอดี มีความพอดีก็คือไม่มากไม่น้อยเกินไปนั่นแหละ ให้มันพอดี นะคะ อันนี้พอสรุปแล้ว สรุปสิว่าผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไง สามารถทำสิ่งต่างๆได้ นะ สามารถ ทำ สิ่ง ต่างๆ ได้ แล้วก็ได้สำเร็จด้วย สามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ ตามที่เราตั้งใจไว้ ตามที่ตั้งใจไว้ นี่เห็นไหม เราก็สามารถทำอะไรได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้เลย นะตามที่ตั้งใจ ไว้ ตามที่ตั้งใจเนี่ยเราทำได้หมดเลยนะคะ พับหน้านี้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเผื่อให้เอามาส่งจะได้ รู้ว่าให้พับหน้าไหนจะให้คะแนนหน้านั้น ครูก็พับไว้ก่อน อ่ะ ได้แล้วนะ เสร็จแล้วนักเรียนลองไปดูหน้าที่26แล้วลองใส่เครื่องหมายติ๊กไว้ให้หน่อยสิว่า นักเรียนเห็นคุณค่าและก็ประโยชน์จากการศึกษา ประวัติของ พุทธ พระโสณโกริวิสะเนี่ย อันไหนบ้าง บอกให้เลยมีแค่3เพราะฉะนั้นนักเรียนดูซิว่าคุณค่าและก็ประโยชน์ของการ ศึกษา ประวัติของพระโสณโกริวิสะพุทธสาวกของพระเจ้าเนี่ย นักเรียนคิดว่าข้อไหนบ้าง มีอะไรบ้างที่เราจะใส่เครื่องหมายถูกลงไป
อันแรกหนูให้อันนี้ค่ะ ได้รู้ว่าการทำสิ่งต่างๆ ควรทำแต่พอดี
ได้รู้ว่าการทำสิ่งต่างๆควรทำแต่พอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปทำให้ประสบผลสำเร็จถูกต้อง ต่อไปอะไรอีก คนอื่น
ได้ข้อคิดแบบอย่างที่ดีไม่ มาใช้ใน การดำเนินชีวิต
ได้ข้อคิดแบบอย่างที่ดีมาใช้ในการดำเนินชีวิตถูกต้องเก่งมาก อีกอันนึง
ได้ทราบประวัติของพระโสก วะกะ
พระโสณโกริวิสะ ได้ทราบประวัติของพระโสณโกริวิสะ เก่งมากนะคะ สามอย่างนี้ที่เราศึกษาประวัติของพุทธสาวกของพระพุทธเจ้านะคะเพราะฉะนั้นสรุปความรู้เรื่องพุทธสาวกสิ จบแล้วพุทธสาวกข้อที่หนึ่ง ชาดก จุลเศรษฐิชาดก เป็นนิทานชาดกเรื่องหนึ่ง สั้นๆ นักเรียนก็ไปอ่านนะคะมีสองเรื่อง
อ่านตั้งนานแล้วครับ
เรื่องวรรณโลหะชาดกอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สอง 2.1 ก็คือจุลเศรษฐิชาดก กับเรื่องที่สองวรรณาโลหะชาดกนักเรียนไปอ่านนะ ไปอ่านก่อนมันเป็นนิทานชาดก สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีนิทานชาดกเยอะนะคะนักเรียนก็ไปอ่านเป็นการบ้านมา ให้อ่านเป็นการบ้าน จะได้มาเล่าให้เพื่อนฟังได้ ข้อที่สี่สรุปสิ เนี่ยสรุปได้ว่าไง อันนี้เป็นเรื่องของพุทธสาวกใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพุทธสาวกก็คือใครอ่ะ พุทธสาวกคืออะไร พุทธสาวกก็คือ ผู้ปฏิบัติใช่ไหม พุทธสาวกน่ะ ผู้ปฏิบัติ ตามคำสั่งของสอนของพระพุทธเจ้า ใช่ไหม พุทธสาวกอ่ะ ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็ ศึกษาประวัติพุทธสาวกให้ได้ข้อคิดที่ดีมาใช้ในการดำเนินชีวิต เนี่ยเราก็ได้ข้อคิดที่ดีมาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วย นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ พุทธสาวก พุทธสาวกก็คือพระโสณโกริวิสะ ก็จบเรื่องของ พุทธสาวกไปแล้วข้อที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมว่า ไปอ่านนิทานชาดกมาสองเรื่องนะคะ